ช็อกสำหรับวงการนางงาม Miss USA 2019 ตัดสินใจลาโลก กลายเป็นข่าวช็อกวงการนางงามทั่วโลก จากการจากไปของนางงามชื่อดัง เชสลี คริส สาวงามเจ้าของตำแหน่ง Miss USA 2019 ซึ่งได้กระโดดตึกกลางมหานครนิวยอร์กด้วยวัยเพียง 30 ปีเท่านั้น โดยทางสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเมื่อเวลา 7:15 น.ตามเวลาท้องถิ่น เชสลี คริส สาวงามเจ้าของมงกุฎ Miss USA 2019 ได้กระโดดจากตึกความสูง 60 ชั้น ในย่านมิดทาวน์นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ลงมาเสียชีวิต โดยแหล่งข่าวได้ระบุว่า เชสลีพักอาศัยอยู่บนชั้น 9 ของตึกดังกล่าว และตอนที่เธอกระโดดลงมา เธออยู่เพียงลำพัง โดยพบครั้งสุดท้ายขณะที่เธอยืนอยู่บนระเบียงชั้นที่ 29 ของตึก ซึ่งไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เธอจะตัดสินใจจบชีวิต และเธอได้โพสต์รูปตัวเองในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณได้พักอย่างสงบ เชสลี คริส เป็นตัวแทนสาวงามจากนอร์บิ แคโรไลนา ก่อนจะคว้าตำแหน่ง Miss USA 2019 ไปครอง และเธอได้เข้าร่วมประกวด Miss Universe ซึ่งเธอได้ใส่ชุดประจำชาติเป็นเทพีเสรีภาพผสมเทพีแห่งความยุติธรรมในชุดสีทอง พร้อมกับติดปีกสีขาวด้านหลัง นอกจากนี้เธอยังทำงานเป็นนักข่าวของ Extra TV อีกด้วย และเธอยังทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการถ่ายทอดสดประกวด Miss Universe ปีล่าสุด อย่างไรก็ตาม แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ไม่ได้เปิดสาเหตุโดยละเอียดว่าเหตุใดเธอถึงตัดสินใจจบชีวิตในครั้งนี้ โดยเธอได้ทิ้งโน้ตไว้พร้อมระบุว่า เธอขอยกทุกอย่างที่เป็นของเธอให้กับแม่ตัวเอง อย่างไรก็ตามทางช่องก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเชสลี คริสด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก nypost.com.